ปลาหมอคางดำไม่ใช่ติ่งมีชีวิตรุกรานชนิดแรกของประเทศไทยเลยนะครับ ประเทศไทยมีสิ่งมีชีวิตรุกรานมาตั้งแต่หลายร้อยปี ก่อนแล้ว ก่อนหน้าที่จะมีผมเข้ามาเสียอีกครับ
อ้วบอกเลยนะ ใครพูดให้ซื้อเสียงอ้วเสียหาย อ้วจะฟ้อง ทั้งแพ่งทั้งอาญาไม่หนึ่งไม่สอง เพราะว่าอ้วเป้งคงทายร้อยโปเซงเข้าใจบ่อ้วไม่ใช่ปลาหมอธรรมดาอ้วเป้งปลาหมอคางดำ
เมื่อสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นยึดแผ่นดินไทย ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นแห่งการรุกราน จากหนูสำเภาถึงพืชแปลกหน้า ยุคอยุธยา กว่า 500 ปีก่อน กรุงศรีอยุธยา คือเมืองท่าที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรือสินค้าจากจีน อินเดีย เปอร์เซีย และยุโรป แล่นมาพร้อมเครื่องหอม ทองคำ เครื่องแก้ว และบางสิ่งที่ไม่มีใครตั้งใจพามาเลย สิ่งมีชีวิตมันเดินทางมากับเรือสินค้า มากับข้าวสาลีและถุงเครื่องเทศ เมื่อเรือเทียบท่า หนูเหล่านี้ก็ลงฝั่ง และจากนั้นมันก็ไม่เคยจากไปอีกเลย หนูบ้านจากอินเดียและยุโรป กลายเป็นเพื่อนร่วมยุ้งข้าวของชาวสยาม ขยายพันธุ์รวดเร็ว กินพืชผล เก็บเกี่ยว และกลายเป็นนักทำลายเงียบของยุคอยุธยา แมลงสาบยุโรป อีกผู้โดยสารที่ไม่มีตั๋ว แมลงสาบสายพันธุ์ต่างแดน มากับเรือรบและเรือสินค้า แพร่ตามเมืองท่า กลายเป็นแมลงรุกรานยุคแรก ๆ ที่ครองบ้านเรือนของคนไทยมาจนถึงปัจจุบัน พืชจากแดนไกล ในยุคแห่งการค้าข้ามทวีป พ่อค้าชาวโปรตุเกสและสเปนนำเมล็ดพันธุ์จากอเมริกาใต้มาปลูกในสยาม พืชอย่างมะละกอ มันฝรั่ง และพริกเข้ามาในช่วงปลายอยุธยา แม้ไม่ทำลายระบบนิเวศ แต่ถือเป็นยุคแรกที่สยามเปิดประตูรับพืชต่างถิ่นเข้าสู่แผ่นดิน เริ่มต้นของการแลกเปลี่ยนชีวิตที่ไม่อาจย้อนคืนได้อีกเลย ตอนที่ 2 ความงามที่กลายเป็นคำสาปผักตบชวาสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ประเทศไทยเปิดรับความเจริญจากตะวันตก แต่บางครั้งความงามที่มาจากแดนไกล กลับแฝงภัยร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด ผักตบชวา เอกชอเนียคลาสสิเพส ปีพศ 2440 ต้นไม้ประดับจากต่างประเทศ ถูกนำเข้ามาโดยคณะนักศึกษาแพทย์หญิงไทย กลุ่มแรกที่ไปศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกานำกลับมาจากการประชุมพืชสวนโลกที่เมืองชิคาโก และแหล่งอื่นจากในอเมริกาใต้ ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของผักตบชวาอยู่ที่อเมซอน ดอกสีม่วงสวยงาม ลอยอยู่บนน้ำได้ ชื่อว่าผักตบชวา เดิมทีถูกนำมาประดับในสระน้ำของชนชั้นสูง แต่ไม่นานมันก็หลุดออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา และเพียงไม่กี่ปี แผ่นน้ำของไทยก็ถูกปกคลุมด้วยพืชชนิดนี้จนแทบไม่เห็นผิวน้ำ ผักตบชวาเจริญเติบโตได้รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ เมล็ดของมันเพียงเม็ดเดียว สามารถแตกต้นใหม่ได้มากกว่า100ต้นในเวลาไม่ถึงเดือน มันขวางเส้นทางเดินเรือ กักขยะ ปิดทางน้ำในชลประทาน จนถึงปัจจุบันกว่า 120 ปี ไทยยังไม่สามารถกำจัดมันได้หมด ผักตบชวาคือสิ่งมีชีวิตรุกรานชนิดแรกที่เรารู้ตัวว่าเราเชิญมันเข้ามาเอง ตอนที่ 3 โปรตีนจากต่างแดน หอยเชอรี่ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยหันมาพัฒนาเกษตรกรรมอย่างเข้มข้น สิ่งมีชีวิตต่างถิ่นหลายชนิดถูกนำเข้ามาด้วยเจตนาดี เพื่อเพิ่มผลผลิต เพื่อแก้ปัญหาความยากจน แต่บางครั้งเจตนาดีก็กลายเป็นภัยธรรมชาติ ไหมยราบยักษ์ ไมโมซาพิกรา วัชพืชจากอเมริกาใต้ที่นำมาใช้ทำรั้ว แต่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในบึงและอ่างเก็บน้ำ โดยเฉพาะบริเวณทะเลสาบสงขลาและบึงบอระเพ็ดจนกลายเป็นพืชที่ทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำหายไปหลายพันไร่ หอยเชอรี่ โปมาเซียคานาลิคาตา ยุค 2520 ถึง 2530 คือยุคที่ประเทศไทยเริ่มรับเอาความแปลกใหม่ หนึ่งในนั้นคือหอยจากอเมริกาใต้ที่เชื่อว่าจะเป็นอาหารชั้นดี แต่เมื่อเลี้ยงแล้วขายไม่ได้ คนปล่อยลงนา และไม่กี่ปีต่อมา มันกลายเป็นศัตรูข้าวอันดับหนึ่งของประเทศ หอยเชอรี่ไม่รู้จักคำว่าพอ มันกินทุกต้นกล้าที่ขวางทาง จากสิ่งมีชีวิตในฟาร์ม กลายเป็นฝันร้ายของชาวนาไทย ตอนที่ 4 จากปลาซักเกอร์ถึงปลาหมอคางดำ ยุคของนักล่าพันธุ์ใหม่ เข้าสู่ศตวรรษที่ 21 โลกเปลี่ยนไป มนุษย์เริ่มผสมพันธุ์ใหม่ ทดลองพันธุกรรม และค้าขายสิ่งมีชีวิตข้ามทวีป ไทยเองก็ไม่ต่าง เราเปิดรับสิ่งมีชีวิตใหม่เรื่อยๆ และบางชนิดกำลังเปลี่ยนสมดุลธรรมชาติของประเทศไปตลอดกาล ปลาซักเกอร์ ไฮโปสโตมัส เพลสโคสโตมัส ปลาเกาะตู้สวยจากอเมริกาใต้ คนเลี้ยงปล่อยลงคลองเมื่อโตเกินตู้ กินตะไคร่และซากปลาจนทำลายห่วงโซ่อาหาร แพร่กระจายแทบทุกคลองในกรุงเทพและภาคกลาง มันคือผู้เก็บกวาดใต้น้ำที่เก็บจนไม่เหลือสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เลย ปลาหมอคางดำ คลาเลียสไฮบริด ปลาหมอแอฟริกาถูกนำเข้ามาพัฒนาในฟาร์มเพราะโตเร็วและเนื้อแน่น แต่เมื่อลูกปลาหลุดลงแหล่งน้ำธรรมชาติ มันกลายเป็นนักล่าระดับสูง กินลูกปลา กบ เขียด และปูนาอย่างไม่เลือกหน้า เพียงไม่กี่ปี มันยึดครองแหล่งน้ำทั่วอีสานและภาคใต้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งสิ่งมีชีวิตรุกรานในไทย เต่าญี่ปุ่น Red Ear Slider สัตว์เลี้ยงสุดน่ารักในวัยเด็ก แต่พอโตขึ้นคนเลี้ยงก็ไม่อยากดูแล เต่าถูกปล่อยลงคลองทั่วประเทศ แย่งถิ่นของเต่าพื้นเมือง และกลายเป็นผู้รุกรานเงียบๆ จากหนูในเรือสำเภาถึงปลาหมอคางดำในยุคดิจิตอล แผ่นดินไทยถูกสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นเข้ามาครอบครองอย่างต่อเนื่องกว่า 500 ปี และทุกครั้งมันเริ่มจากความตั้งใจดีของมนุษย์ ธรรมชาติไม่เคยผิดพลาด ผิดก็เพราะเราผู้ที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้จากอดีต รุกรานสยาม เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่เดินทางข้ามโลก และเป็นกระจกสะท้อนความประมาทของมนุษย์
ใครพูดพาดพิงให้ผมเสียหาย ผมจะฟ้องทั้งทางแพ่งและทางอาญา และรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ รับทราบนะครับ
ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจครับ